ขอบคุณนะคะ MC ทั้งคู่ค่ะ โอเค เขาบอกนะคะว่าวันนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนแผนนะคะ คุณก็มีวันสำเร็จ แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนเป้าหมายคุณจะสำเร็จ ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนแผนคุณไม่มีทางสำเร็จแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะนะคะนาดาชุ่มชัยรัตน์ค่ะ ค่ะนะคะ วันนี้เป็นไงคะ ผ่านอะไรแล้วค่ะเขาเรียกผ่านตรุษจีนเนาะผ่านวาเลนไทน์แล้วนะคะ แล้วเราก็เหลือไม่กี่วันเนาะเราก็จะได้ไปที่ทะเลเกาะล้านหรือเกาะล้านนะคะ เกาะล้านนะคะ ตอนนี้มีเป้าหมายนะคะยังไงนะคะ ก็วันนี้นะคะสุจะมาให้นะ5เคล็ดลับนะคะ5ขั้นตอนในการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อไปต่อนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าไม่มีเขานะคะ ก็ไม่มีเรานะคะ ขอบคุณนะคะผู้เปิดโอกาสและโค้ชผู้สอนงานนะคะโค้ชพลอยโค้ชต้าโค้ชจาโค้ชเลียวโค้ช victor ค่ะ ค่ะ ไหนในที่นี้ใครอยากประสบความสำเร็จบ้างคะ เขานะคะ แต่สุมีคำถามหนึ่งค่ะ เราต้องการอะไรบ้างเพื่อจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ทางบ้านก็พิมพ์ตอบได้นะคะ โค้ชต้าเขาอ่านอยู่นะคะ วันนี้ เพื่อนๆหรือทุกคนคะ มีใครนะคะ มีความต้องการอะไรบ้างในชีวิตคะ ที่อยากให้ชีวิตเราดีขึ้น วันนี้สุต้องบอกก่อนว่าสุไปอ่านเจอทฤษฎีมาทฤษฎีหนึ่งค่ะนะคะ เป็นคนที่ชอบอ่านในเว็บไซต์หรือว่าไปศึกษานะคะ ใครเคยได้ยินทฤษฎีนี้บ้างคะ ลำดับความต้องการของมนุษย์ ของมาสโลว์ค่ะนะคะ เป็นสิ่งที่สุอะค่ะ คือศึกษาแล้วก็ชอบมาโดยตลอดนะคะ ในการที่เอามาใช้กับตัวเองนะคะ เขาบอกว่านะคะทฤษฎีนี้นะคะ ถือเป็นแนวคิดที่ดีค่ะ แล้วก็สามารถใช้กับตัวเราเองและ ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถแบบ คือไปแนะนำไปบอกต่อให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ซึ่งนะคะอันดับแรกนะคะ เชื่อว่าหลายคนนะคะ มีความต้องการไหมคะ เรื่องของปัจจัยสี่เนาะ บ้านอะไรนะคะเขาบอกว่ารถอาหารเครื่องดื่มเหมือนกับว่าดินฟ้าอากาศนะคะสิ่งที่เราต้องการนะคะ อันดับสองค่ะ เรื่องของความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ความมั่นคง ถ้าเราอยากมีแบบรายได้แบบ passive อย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ในช่วงแรกจะต้องไงคะ active ก่อนนะคะ เราต้องลงมือทำก่อนนะคะ แต่บางคนอ่ะอยากได้ passive แต่ก็ไม่ลงมือทำนะคะ อันดับสามค่ะเขาบอกว่า ขั้นที่สามความต้องการจากความรักและความเป็นเจ้าของตรงนี้ และอันดับสี่นะคะ คือหลาย ๆ คนอ่ะต้องการเป็นที่ยอมรับ นะคะ ต้องการให้คนอ่ะมีความเคารพแล้วก็นับถือตัวเองนะคะ และสูงสุดค่ะของมัสโลเขาบอกว่าเป็นความสมบูรณ์แบบ นะคะ ซึ่งนะคะทฤษฎีเหล่านี้ที่สุบอกอ่ะมันเป็นลำดับความต้องการของมนุษย์ แต่วันนี้สุต้องบอกก่อนว่าทุกคนมีความต้องการ แต่ทุกคนพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมคะ นะคะ ตอนนี้นะคะ10นาทีต่อจากนี้นะคะสุอยากให้ทุกคนตั้งใจเนาะเพราะว่านี่ค่ะ มันถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ วันนี้นะคะสุจะมาให้5เปลี่ยนนะคะ ที่สุว่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง และนะคะทำให้สุได้ผ่านทริปนะคะทริปของฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ได้ผ่านแล้วก็ได้เป็นอควานะคะภาย120 วันนะคะ เพื่อนๆที่ยังมีเป้าหมายในการที่โฟกัสของเกาะล้านนะคะ สุบอกเลยว่าตอนนี้เหลือเวลากี่วันนะคะ9 วันนะคะเหลือเวลา 9 วันนะคะ สุเชื่อทุกคนนะคะ ถึงเป้าหมายแน่นอนนะคะ ยังไงนะคะ เราเจอกันที่เกาะล้านนะคะ ก็นะคะที่สุบอกนะคะว่า หลักของการที่ความต้องการของมนุษย์นะคะสุก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ต้องการของแบบมันเหมือน quality of life อะชีวิตที่ดีอะค่ะ อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ แต่ทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่เราก่อนใช่ไหมคะ เรื่องของหลัก4อเลยนะคะ สุต้องบอกก่อนว่าวันนี้ค่ะ ถ้าเราทานอาหารที่ดีนะคะ รับสารอาหารที่ดีนะคะ เราก็สุขภาพดีนะคะ เราก็มีแบบออกไปทำงานไปส่งต่อกับผู้คนได้ อยู่ในอากาศที่ดีนะคะ สิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ ออกกำลังกายนะคะ สุก็เป็นคนหนึ่งที่ออกจาก comfort zone แล้วนะคะ อยู่กับพี่โตมา 18 ปีเข้าปีที่ 19 นะคะ ไม่ชอบออกกำลังกายค่ะ ไม่ชอบมีเหงื่อนะคะ ตอนนี้นะคะพี่โตเนี่ยแบบ10 กว่าวันเองนะคะ พี่โตสามารถให้สุออกกำลังกายเขาวันละ2 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ <laughs> สุดยอดนะคะ คือออกจาก comfort zone ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็นะคะไขมันลดไปเนี่ยก็ 4%นะคะ ตอนนี้ก็เสื้อผ้าไซส์ M กลับมาใส่ได้ละ เป็นไงบ้างคะกำลังจะบอกว่าวันนี้นะคะ ขอแค่คุณนะคะ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น quality of life ค่ะ คุณแค่หลักการ 4 อนะคะ คืออาหารอากาศออกกำลังกาย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อารมณ์นะคะ วันนี้นะคะ สุจะบอกว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ เปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์นะคะ การแต่งตัวไม่ต้องแพงก็ได้ค่ะเพื่อนค่ะ แต่แค่ให้มันดูดีนะคะ สุเป็นคนหนึงก็ไม่ได้ใส่ของแบรนด์เนมนะคะ แต่แค่ว่าเราเลือกสีเลือกอะไรที่เหมาะกับเรานะคะ อย่างนี้ค่ะเมื่อก่อน ตอนผมสั้นก็ดูเด็กเนาะภาพนี้นะคะ เมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้ว ตอนนั้นรู้สึกจะไปแคมป์การเน็ต ตอนนั้นไม่รู้ว่าไม่คิดว่าตัวเองอ้วนนะเพราะพี่โตบอกว่าก็ไม่เห็นอ้วนเลย แต่ทุกคนเป็นไงคะ58ดูแก้มสิ แก้มเกือบแตกแล้วนะคะ ตอนนั้นนี่สภาพไซส์ XL นะคะ ก็อย่างปัจจุบันนี้ก็เหลือประมาณ ตอนนี้เหลือ 52 แล้วนะคะ ไปชั่งมาเมื่อกี้ และที่สำคัญค่ะที่สุบอกอาหาร เป็นไงคะ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราต้องเริ่มที่ต้นอาหารนะคะ ของเราตอนนี้ก็มีตัวช่วยเนาะของโปรแกรมรีบอร์นนะคะ ตอนนี้สุกก็โปรแกรมรีบอร์นแบบเป๊ะเลยนะคะ ตอนนี้เป๊ะแบบ100%เลยนะคะ ทานรีบอร์นค่ะนะคะ สุดทานรีบอร์นทานโปรแกรมรีบอร์นแต่ไม่ใช่แบบไม่ได้กินกินบางตัวนะคะ สุต้องกินเต็มเต็มเต็มเซตเลย แล้วก็เห็นไหมคะ คนนั่งกินยังหุ่นดีเป๊ะขนาดนี้เห็นไหม <laughs> ต้องถอดเสื้อกินเดี๋ยวนี้ไออาถอดไออาถอดนะคะเดี๋ยวนี้ค่ะนะคะ นี่แหละค่ะต้องขอบคุณนะคะปรบมือให้รหัสคู่พี่โตนะคะ เป็นคนที่แบบเคี่ยวเข็นนะคะ คือแบบตลอดอ่ะเขาบอกว่าที่พี่ต้องฟิตหุ่นที่พี่ต้องไปรีบอลได้10อ่ะที่พี่ต้องฟิตหุ่นเนี่ยเพื่อคุณกับลูกนะเพราะทุกวันนี้ก็บอกให้ลูกออกกำลังกาย แล้วก็บอกเมียด้วยนะคะ ก็เลยได้หุ่นนี้มาเป็นไงบ้างคะ แค่เห็นไหม10 วัน 10 วันนะคะ เดี๋ยวเราจะแบบ <laughs> เดี๋ยวเราจะตั้งใจนะคะ ก็เจน11นะคะ แม่เพนนะคะ ก็กิ๊กนะคะ เราจับมือกันแล้วนะโค้ชต้านะคะโค้ชต้าถ่ายคลิปไว้แล้วนะคะเจน11พวกเรานะคะ มีเราแน่นอนนะคะ แล้วก็นิสัยที่2ที่ต้องเปลี่ยนนะคะ คือเปลี่ยนนิสัยเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งอะค่ะ นะคะ ต้องเลิกเลยนะเขาบอกว่าคาถานะคะ ในการที่เราทำได้สำเร็จนะคะคาถาสำเร็จสูตรมีทั้งหมด4คำด้วยกันค่ะ จะ ยัง กำลังเดี๋ยว ถ้าคุณเลิกพวกนี้ได้นะคะ คุณก็สำเร็จได้แน่นอนนะคะ แต่6นิสัยถ้าเกิดใครยังมีนิสัยนี้อยู่นะคะสุบอกเลยคุณต้องรีบเปลี่ยนนะคะ ใครมีบ้างคะ ไม่มีเวลา เมื่อก่อนสุเป็นคนนึงไม่ชอบออกกำลังกาย ไม่มีเวลาไม่อยากนั่นอะอะไรเงี้ยคือจะข้ออ้างนะคะ แล้วก็เลื่อนสิ่งที่ต้องการทำไปเรื่อยๆอะ จะทักละจะเริ่มละ นะคะ จะเริ่มทัก3 2 1ละจะลองทักละจะลองทำละจะลองถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆแบบที่แม่พลอยบอกนะคะ ตอนนี้นะคะสุก็ทำคลิปนะคะ ล่าสุดเมื่อวานเพื่อนพี่โตโทรมาบอกว่าเดี๋ยวนี้หวานกันใหญ่นะ เห็นมีคลิปที่แบบมีให้ดมเสื้อด้วยอะไรเงี้ย <laughs> คือบอกเราก็ไม่ตกเทรนไงแอปกับนนกุลไงคะนะคะเราก็โอ้แม่เพนไปรู้ความลับนะคะ ตอนดึกๆนะคะ ทักมาบอกนะคะนี่ค่ะ ถ้าคุณเลิกนิสัยนะคะ6เรื่องนี้นะคะ ยังไงนะคะ คุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ และเปลี่ยนที่3นะคะ ต้องบอกกันเลย คุณต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าเรายังอยู่ที่เดิมนะคะ ยังอยู่แบบเหมือนที่แม่พลอยเคยบอกว่าอยู่บ่อปลาเดิมๆนะคะ ในเมื่อปลาบ่อเดิมแล้วหมดแล้วนะคะ ล่าสุดแม่พลอยก็ไปเล่นท่ายากที่โยคะนะคะเห็นไหมคะบางวันก็ปวดเนื้อปวดตัวมานะคะ เล่นท่ายากนะคะ เขาบอกว่าระบบนิเวศค่ะ วันนี้นะคะ ระบบนิเวศของเราอะค่ะ ใกล้ตัวเราอะ ถ้าเรายังอยู่ที่แบบในสิ่งที่คนคิดลบนะคะ คนแชร์ลบหรือว่าคนที่แบบ ไม่ให้กำลังใจอะมีแต่บั่นทอนจิตใจค่ะ เราลองออกมาเราลองแบบไปอยู่ในสังคมใหม่ๆนะคะ ลองไปหาระบบนิเวศใหม่ๆเหมือนเช่นครอบครัวเรานี้เป็นไงบ้างคะ ครอบครัวเรียววิกเตอร์ของเราไงนะคะสุบอกเลยมาที่ทุกครั้งนะคะ มีพลังกลับไปทุกครั้งนะคะทำให้เราขับเคลื่อนเนาะนี่แหละค่ะวันนี้ค่ะ ถ้าเราได้เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของเราอะเรามาอยู่ในห้องเรียนรู้นะคะสุบอกเลยนะคะ คนสำเร็จนะไม่เคยอยู่นอกห้องเรียนเลย เชื่อไหมคะวันนี้นะคะ มนุษย์เงินแสนเงินล้านนะคะเขานั่งอยู่ในห้องเรียน Academy ของเราค่ะ ถ้าเกิดใครอยากมีคนทางบ้านนะคะ อยากได้หลักแสนหลักล้านนะคะ คุณลองมาเข้า Academy ที่กรุงเทพของเรานะคะ คุณจะกลับไปคุณจะแบบอาจจะแบบมีแรงบันดาลใจในการทำงาน แล้วก็ได้มาอยู่กับคนใกล้ชิดอย่างนี้ดีไหมคะ ค่ะนะคะ อันที่4นะคะ คือเราต้องให้รางวัลตัวเอง ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เราต้องตั้งรางวัลตัวเองอะ เราอยากให้อะไรอะ อย่างสูตรนี้ก็เคยแบบพี่โตเคยบอกว่าเมื่อก่อนบอกว่า ถ้าเกิดคุณลดกลับไปเมื่อตอนที่ว่าตอนอายุ20กว่าๆที่เจอกันอะ เหลือสัก42กิโลเงี้ยตัวเล็กๆเงี้ยเดี๋ยวแหวนเพชรมีแน่นอน ตั้งใจลดไหมล่ะโอ้โหนี่แหละค่ะนะคะ เพื่อแหวนเพชรนะคะจะบอกเลยนะคะลดครั้งนี้นะคะ เพื่อแหวนเพชรของพี่โตนะคะ ไม่รู้เพชรเม็ดขนาดไหนนะแต่คิดว่าต้องได้นะคะ แหวนเพชรนะคะ <laughs> นะคะเขาบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณให้รางวัลตัวเองอ่ะคุณจะมีกำลังใจไปต่อบางคนอ่ะเดี๋ยวฉันหุ่นดีปุ๊บนะเดี๋ยวฉันจะไปแบบ ใส่ชุดบิกินี่เนาะใส่ชุดว่ายน้ำล่าสุดเมื่อวานก่อนขนลุกเลยค่ะพี่โตว่าคุณ ถ้าเราจะไปเกาะล้านอ่ะคุณไม่อยากใส่บิกินี่ถ่ายรูปกับพี่เหรอพี่ซิกแพคเต็มขนาดนี้เราก็บอกว่าฉันคงเป็นปลาพยูนแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เลยว่าโอเคก็เริ่มหาชุดแบบชุดที่มันใส่ดูแบบปิดต้นขามาแล้วค่ะเพราะเป็นคนขาใหญ่นะคะแต่พี่โตนางแบบเวลาพี่โตบอกปุ๊บขนนี่ลุกเลยนะคะแบบโหเครียดเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ค่ะถ้าเกิดคุณให้รางวัลตัวเองนะคะในการที่แบบหุ่นดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะคะหรือคุณได้ทริปท่องเที่ยวนะคะจากการที่คุณประสบความสำเร็จเห็นไหมคะทำประมาณแบบ120วันคุณได้ไปทริปฝรั่งเศสอย่างเงี้ยนี่คือรางวัลของสุเลยที่สุต้องการวันนี้นะคะถ้าเราตั้งเป้าหมายและอยากมีรางวัลของตัวเองนี่ค่ะเราก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะและ5ค่ะอันสุดท้ายแล้วนะคะเขาบอกว่าการเรียนรู้ค่ะ พัฒนาตัวเองเสมอ วันนี้นะคะ เราต้องเรียนรู้ทุกวันนะคะเรียนสู่เป็นคนที่ชอบแบบถ้าช่วงไหนที่จะต้องแบบ จะต้องเอาความรู้หรือว่าต้องไปถ่ายทอดนะคะอย่างเรื่องของสุขภาพอ่ะสุก็เข้าไปฟังเรื่องทางนี้ค่ะ ของพวกพอดแคสต์นะคะอ่านหนังสือนะคะสุเป็นคนหนึ่งที่ เราไม่ได้จบทางด้านของแพทย์ของหมอนะคะแต่เราจะไปเจอเคสเหมือนที่เจ๊แม่บอกอ่ะเวลาจะไปเจอเคสอ่ะเจ๊แม่นะคะเขาจะมีลิงก์สไลด์ลิงก์ของเขาอ่ะที่เขาอัดคลิปของคุณหมอไปแชร์ไปบอกแต่เราไม่ใช่เขาฟังเดียวเราก็ต้องฟังด้วยแล้วก็คุยกับเขาเรื่องเดียวกับเขาวันนี้นะคะถ้าเรามีความรู้ที่มากพอนะคะยังไงแล้วนะคะเราก็จะมีแบบสิ่งดีๆไปถ่ายทอดให้เขาและเรารู้เรื่องของอาหารเราทำอาหารเป็นนะคะเรารู้เรื่องโภชนาการนะคะหรือสุเป็นคนหนึ่งที่ชอบฟังเรื่องอะไรของอันนี้ค่ะใครรู้จักหมอแอมมั้งคะพอดแคสต์ของหมอแอมอะค่ะสัวศึกษาเรื่องโภชนาการเพราะลูกค้าสัวเคยเป็นพยาบาลแล้วเขาเชื่อเรื่องของแบบเหมือนศาสตร์อะไรนะเขาเรียกว่าชะลอวัยอะค่ะ เวชศาสตร์ก็คือเขาชอบเรื่องพวกนี้เราก็คุยเรื่องเดียวกับเขาหลังจากนั้นเราก็เริ่มศึกษาจนเข้าใจเรื่องของอย่างกินพืชถั่วไหนมีประโยชน์นะคะถั่วไหนกินไม่ควรกินเยอะมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยพอเรามีความรู้เราก็สามารถถ่ายทอด ความรู้หาจากไหนได้บ้างคะอินเทอร์เน็ตก็มีค่ะนะคะวันนี้นะคะเราไม่ใช่แค่รอเรียนรู้แค่วันอังคารนะคะสุเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้อยู่ทุกวันนะคะไม่หยุดเรียนรู้และหนังสือค่ะหนังสือพี่โตเนี่ยน่าจะมีประมาณ500กว่าเล่มนะคะเรื่องแนวคิด ที่บ้านนะคะเยอะมากๆนะคะล่าสุดวันนี้ก็เพิ่งไปถอยมาอีก2เล่มนะคะที่ร้านนะคะ B2A นะคะเอ๊ะ B2A B2S นะคะ B2A นี่ B2A นี่มันบอก เริ่มจะหิวเริ่มจะหิวนะ B2A นะคะ B2S นะคะวันนี้ก็ไปถอยมา2เล่มเดินไปแล้วก็ว่าพี่โตหายไปไหนนะคะ <laughs> เราก็เห็นถือหนังสือมา2เล่มแกชอบนะคะหลักที่ชอบนะคะและที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะถ้าเรานะคะอยากมีความรู้นะคะเราอย่าหยุดเรียนรู้ค่ะและที่ Academy ของเราเป็นไงคะแต่ละเทพวันนี้แต่ละคนวันนี้เป็นไงคะ เทพทั้งนั้นเลยนะคะสุดยอดถ้าอยากให้เก่งก็คือใช้คำว่าเทพเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะสินค้าขั้นเทพนะคะอะไรเนี่ยเหมือนกับว่าการตลาดขั้นเทพอย่างนี้นะคะเราใส่คำว่าเทพเข้าไปนะคะเราจะดูเก่งขึ้นนะคะที่คุณจ๋าเคยบอกใส่คำว่าเทพเข้าไปมันจะดูว่าสุดยอดนะคะและสุดท้ายท้ายสุดนะคะ วันนี้ค่ะเรานะคะไม่สามารถเป็นสิ่งใหม่ที่อยากเป็นนะคะถ้าเรายังเป็นสิ่งเดิมๆที่เป็นอยู่เพื่อนๆเชื่อสุไหม ค่ะนะคะถ้าวันนี้นะคะแค่คุณเปลี่ยนนะคะยังไงนะคะคุณประสบความสำเร็จแน่นอนยังไงวันนี้สวัสดีค่ะ